ก่อนที่โลกนี้จะมีมนุษย์ ในสวนสวรรค์อันเป็นส่วนหนึ่งแห่งอาณาจักรของอัลลอฮ์ วันหนึ่ง อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวแก่บรรดามาลาอิกะห์ซึ่งเป็นบริวารรับใช้พระองค์ว่า ฉันจะสร้างตัวแทนคนหนึ่งขึ้นมาบนหน้าแผ่นดิน มาลาอิกะห์ได้ถามว่า พระองค์จะทรงสร้างผู้ก่อความเสียหาย และผู้หลั่งเลือดขึ้นมาในหน้าแผ่นดินกระนั้นหรือ ทั้งๆที่พวกเราทั้งหลายก็สรรเสริญและสดุดีความบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่ตลอดเวลาแล้ว อัลลอฮ์จึงได้ทรงกล่าวว่า ฉันรู้ในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายไม่รู้ หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดิน ตามที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ และพระองค์ได้ทรงเป่าวิญญาณของพระองค์เข้าไปในดินที่พระองค์ทรงใช้สร้างมนุษย์ ดังนั้น มนุษย์คนแรกจึงเกิดขึ้น มีนามว่าอาดัม หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างคู่ครองให้แก่อาดัม ซึ่งมีนามว่าฮาวา เมื่ออาดัมถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมาแล้ว อัลลอฮ์ได้สอนอาดัมให้รู้ชื่อของทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต่อการมีชีวิต และต่อการเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดิน ตามที่พระองค์ทรงเจตนา อาดัมจึงมีความรู้มากมาย หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงหันไปยังมาลาอิกะห์และกล่าวว่า ทีนี้พวกเจ้าจงบอกถึงชื่อของสิ่งต่างๆ ให้เราได้รู้หน่อยสิ ถ้าหากว่าพวกเจ้าแน่จริง มาลาอิกะห์จึงตอบว่า มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์ เราไม่มีความรู้ใดๆ เว้นแต่เท่าที่พระองค์ทรงสอนพวกเราเท่านั้น แท้จริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นผู้ทรงรอบรู้ ผู้ทรงปรีชาสามารถ อัลลอฮ์จึงได้ทรงมีบัญชาแก่อาดัมว่า อาดัมเอ๋ย ทีนี้เจ้าจงบอกชื่อของสิ่งเหล่านี้ให้แก่พวกเขาสิ เมื่ออาดัมบอกชื่อของสิ่งที่อัลลอฮ์ได้มีบัญชาแล้ว พระองค์ได้ทรงกล่าวว่า ฉันมิได้บอกสู่เจ้าหรือว่า ฉันรู้เรื่องสิ่งเร้นลับของชั้นฟ้าทั้งหลาย และแผ่นดินดียิ่งกว่าใคร และรู้ดีถึงสิ่งที่เจ้าเปิดเผยและที่เจ้าปิดบัง หลังจากนั้น อัลลอฮ์ทรงหันไปยังมาลาอิกะห์และมีบัญชาว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงกราบอาดัม มาลาอิกะห์ทั้งหมดทำตามที่อัลลอฮ์บัญชา แต่โดยดี ยกเว้นอิบลิส ซึ่งไม่ยอมทำตามบัญชาของพระองค์ อิบลิสกล่าวว่า ก็เพราะพระองค์ทรงทำให้ฉันหลงผิด ดังนั้นฉันสาบานว่าฉันจะนั่งซุ่มคอยพวกเขาตามทางที่เที่ยงตรงของพระองค์ แล้วฉันจะจู่โจมพวกเขาจากทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านหลัง ด้านขวา หรือด้านซ้าย แล้วพระองค์จะพบว่าส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็นผู้ไม่กตัญญู เอาเถิด แต่เจ้าจะไม่มีอำนาจเหนือบ่าวของฉันบางคน ที่ฉันจะคุ้มครองเขาไป เจ้าออกไปจากที่นี่ได้แล้ว นรกจะเป็นรางวัลสำหรับเจ้าและผู้ที่ตามเจ้า อัลลอฮ์ทรงกล่าวกับอิบลีส หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงหันไปหาอาดัมและฮาวา และกล่าวว่า อาดัมเอ๋ย อิบลีสคือศัตรูของเจ้าและภรรยาของเจ้า ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้มันทำให้เจ้าทั้งสองต้องถูกขับไล่ออกจากสวนสวรรค์ และต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก เพราะในสวนสวรรค์มีสิ่งที่ทำให้เจ้าไม่ต้องหิวโหย ไม่ต้องเปลือยกาย ไม่ต้องตากแดด เจ้ากับคู่ครองของเจ้าจงอยู่ในสวนสวรรค์แห่งนี้ตามสบาย เจ้าทั้งสองจะกินอะไรก็ได้ตามใจเจ้า แต่จงอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้ มิเช่นนั้นแล้ว เจ้าจะเป็นผู้หนึ่งในหมู่ผู้ทำผิด อาดัมและฮาวาอยู่กินในสวนสวรรค์อย่างมีความสุขมาเป็นเวลานาน แล้ววันหนึ่ง มารร้ายอิบลีสก็ได้ใช้วิธีการกระซิบในหัวใจของอาดัมและฮาวา เพื่อที่มันจะเปิดเผยสิ่งพึงละอายที่คนทั้งสองปิดบังไว้ต่อกัน มันได้กล่าวแก่คนทั้งสองว่า พระเจ้าของท่านทั้งสองห้ามท่านมิให้เข้าใกล้ต้นไม้นี้ ก็เพราะพระองค์ทรงเกรงว่าท่านทั้งสองจะกลายเป็นมลาอิกะห์หรือท่านทั้งสองจะกลายเป็นผู้มีชีวิตนิรันดร์ เชื่อฉันเถอะ ฉันหวังดีต่อท่านทั้งสองจริงๆ เอาไหม ฉันจะนำเจ้าไปยังต้นไม้ที่ทำให้ชีวิตเป็นอมตะ อาดัมและฮาวาหลงเชื่อคำล่อลวงของอิบลีส ดังนั้นทั้งสองจึงลองเข้าใกล้ต้นไม้ที่อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งห้ามไว้ และลองลิ้มรสผลไม้ ทันใดนั้นสิ่งพึงละอายของคนทั้งสองก็ถูกเปิดเผยต่อกัน อาดัมและฮาวาต่างรีบหาใบไม้ใกล้ๆนั้นมาปกปิดสิ่งพึงสงวนของตัวเองให้พ้นจากความละอาย หลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้ทรงเรียกอาดัมและฮาวาออกมาและทรงกล่าวว่า ฉันมิได้ห้ามเจ้าทั้งสองเข้าใกล้ต้นไม้นี้และเตือนเจ้าทั้งสองว่ามารร้ายเป็นศัตรูที่ชัดเจนของเจ้ากระนั้นหรือ ทั้งสองจึงกล่าวว่า โอ้พระผู้อภิบาลของเรา เรากระทำความผิดต่อตัวเราเองไปแล้ว ถ้าหากพระองค์ไม่ทรงให้อภัยแก่เราและตรงเมตตาต่อเราแล้ว เราจะต้องเป็นผู้หายนะอย่างแน่นอน เมื่ออาดัมสำนึกผิด พระองค์จึงทรงรับการสำนึกผิดของเขา เพราะพระองค์คือผู้ทรงให้อภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวแก่ทั้งสองว่า จงลงไปจากที่นี่เสีย เจ้ากับอิบลีสจะเป็นศัตรูต่อกันและกัน แผ่นดินจะเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับเจ้า ชั่วระยะเวลาหนึ่ง และเจ้าจะได้รับปัจจัยยังชีพต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตณที่นั้น เจ้าจะมีชีวิต และณที่นั้น เจ้าจะตาย และณที่นั้นอีกเช่นกัน ที่เจ้าจะถูกนำออกมา หลังจากนี้แล้ว ถ้ามีแนวทางจากฉันมาอย่างเจ้า แล้วผู้ใดปฏิบัติตามแนวทางของฉัน พวกเขาก็จะไม่ต้องหวาดกลัว แต่ผู้ใดปฏิเสธแนวทางของฉันแล้ว พวกเขาก็จะได้อยู่ในนรก หลังจากที่ลงมาอยู่บนโลกแห่งนี้แล้ว อาดัมและฮาวา ก็มีลูกหลานมากมาย แพร่ขยายไปยังทุกส่วนของโลก และทั้งสองก็ได้กลายเป็นต้นตระกูลของมนุษยชาติ ทุกเผ่าพันธุ์มาจนทุกวันนี้ และตราบใดที่ยังไม่ถึงวันสิ้นโลก ลูกหลานของท่านก็ยังคงถูกอิบลีสมารร้ายล่อยลวงอยู่ ดังนั้นหลังจากสมัยของอาดัม อัลลอฮ์จึงได้ส่งนบีต่างๆ มายังลูกหลานทุกกลุ่มของอาดัม ให้มาบอกถึงวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันตัวเองมิให้ถูกมารร้ายชัยฏอนล่อลวงไปลงนรก